งวดนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะลูกนะงวดที่สองลูกเที่ยวที่แล้วให้มาก็มาออกลอตเตอรี่ลูกสี่สองเก้าลูก ทางล่างนี่เขียนให้อะลูก แปดเก้าเจ็ดนะลูกถูกของทางล่างมีล่างนี่ลูกมีล่างถูกลูก ครึ่งเดียวครึ่งเดียวลูก อืม บุหรี่ก็ไม่ได้ดูลูกเนาะ โอ้ ระวังหวยลาวลูกนะของพ่อปู่ลูก
ปู่ก็ให้แต่หวยลาวอยู่แล้ว
งวดที่แล้วก็มาให้สามตัวก็เป็นโต๊ดลูกงวดนี้จับ กันให้ดีนะลูกนะ
ของหัวใหญ่นะปู่เอาตรงๆนะ
ยังอยู่อีกกี่วันเนี่ยลูกวันนี้วันที่เท่าไรลูก
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
โอ้ยังอยู่ตั้งหลายวันเนาะจะเอาอยู่ไม่รู้ลูกเนี่ย
เอาให้อยู่เลยค่ะ
จะปีนขึ้นไปถึงไหมลูก
เอาให้อยู่ค่ะ
ปู่จะให้ไปสองหางก่อนนะลูกนะ
ครับ
ถ้าวันไหน วัน ถ้าจะให้แน่นอนต้องวันหวยออกลูกแน่นอนลูก จะเอาอยู่วันนั้นลูก อาปู่ครับขอครับขอโชคขอลาภขอบุญบารมีเบื้องบนครับปู่ครับลงมาครับ ขึ้นไปดูมาให้ได้ครับเบื้องบนครับปู่ครับ ช่วยเหลือหน่อยครับวันนี้ตีมากันทางไกลครับขอโชคขอลาภครับ มีแต่ตาดำๆมากันครับไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีโชคไม่มีลาภกันทางไหนเลยมาด้านโดนมาครับมาบ้าน ปู่ครับ มาที่สำนักนี่ครับให้ปู่ช่วยเหลือหน่อยครับ ล่างว่าจะไม่นั่งครับล่างจะขอวันออก ขึ้นไปเอามาให้ได้ครับไปขอมาให้ได้ครับ ปูที่อยู่ข้างบนครับปูตาทิพย์ตาซ้ายตาขวาต้องเห็นหมดขอเห็นโชคเห็นลาภขอ เห็นบุญบารมีเบื้องบนครับ ขอก่อนครับ ขอเปิดโชคเปิดลาภก่อนครับ เอาปูจะให้ไปสองหางได้ไหมลูก
ครับ
ได้ค่ะ
มันจะอั้นหางนึงนะลูกนะ ถ้าจะให้แม่นคืนวันออกก็ลูก ปู่จะได้คืนนั้นทุกงวดลูก มีเด็กน้อยมีเบื้องบนขึ้นไปลูกว่าจะลงมาบอก เด็กบนหิ้งเด็กกลางดง แล้วผีบริวารของบนหิ้งนี้เขาจะขึ้นไปดูกันลูกนะ งวดเนี่ย ถ้าไม่เบิ้ลก็ กลัวจะเบิ้ลนะลูกนะ ตัวนี้ลูก โอ้ไม่ใช่ลูก
เอาอะไร
ปากกาปากกา
ปากกามันไม่ติด
ใหญ่
ไม่ติดเราก็ดูนะอยู่ในรถนะ
ปากกาไม่ออกอืม
น่าลูกใช่ไหมลูก
เอา ย้อนใหม่เอาใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวพ่อนี่นี่นี่
พอเดี๋ยวแป๊บนึงมีปากกาแล้วเอาใหญ่ๆเลย
ถ้าเบิ้ลมันจะเบิ้ลตัวนี้ลูก
เอาพอนี่
เอา
ใหญ่
แดงแดงแดงเลยค่ะ
ๆอ่ะ
งวดนี้แล้วลูกนะ อันใหญ่ของเราไปไหนแล้วลูก
อยู่ในรถ
แปด สองแปด
แปดสองแปดนะครับสี่
สี่ค่ะ
จะดังนะหวยตัวนี้หลายอาจารย์ที่ออกมาเลย สองแปดเนี่ย
นี่ปู่ได้ตั้งแต่คืนแรกแล้วลูกนะ
ได้ตั้งแต่คืนแรกแล้ว
ใช่ลูก เหมือนแปดเก้าเจ็ดลูก ตัวเนี้ยลูก
สี่
สี่
ระวังให้ดีนะลูกนะ
สี่ห้า
สี่ห้า
เจ็ด
เจ็ด
สี่
เลขล่างลูก
สี่ห้าเจ็ดสองเจ็ด
ปู่ให้ตัวเดียวเท่านี้นะลูก
ครับ
มันจะมีตัวกันห้าศูนย์นะลูกแต่ปูไม่ได้ให้ลูกนะ
แคปไว้นะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วแคปไว้
สองเจ็ดนี่ตัวเก่งนะลูกนะ เลขล่างอะลูกตัวกันนี่ห้าศูนย์ลูกแต่ปูไม่ได้ให้ลูก
ตัวกันนะห้าศูนย์
กันห้าศูนย์
ปูไม่ได้เขียนไว้นะ
ระวังนะลูกนะถ้าตัวบนไม่มามาตัวล่างลูก
กัน กันห้าศูนย์
ตัวล่างสามตัวนี่ลูกถ้าตัวบนไม่มาตัวล่างนี่ลูก สี่ห้าเจ็ดนี่ลูก งวดเนี้ยลูก
หนึ่งกุมภา
ถ้าเขาไม่ล็อกเบิ้ลเขาไว้ข้างบนลูกนะ มาตัวล่างลูกสี่ห้าเจ็ดนะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปูให้ทั้งสองหางลูกเนาะ
ปูให้สองหาง
สี่เก็บในจอ
ที่เอาให้หางเดียวลูก เอาเก่งห้าสี่ห้าเจ็ดลูก เก่งตัวนั้นลูกนะ
เจ็ดสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดเต็ง
มีห้าศูนย์ด้วยเอฟ
เต็ง
ซี นะ
ตัวกันนี่แปดสอง
ตัวเก่ง
ตัวเก่งตัวเน้น
แปดลูก
ครับ
ตัวเน้น
ตัวเน้น
กันแปดสองแปด
ซื้อติดไว้มั่งนะลูกนะแปดสองแปดนะลูก
เน้นสี่ห้าเจ็ดนะครับสี่ห้า
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดลูก
สี่ห้าเจ็ดนะครับ
เลขล่างนี่ เน้นสองเจ็ดลูกห้าศูนย์นี่ตัว
เน้นสองเจ็ดนะครับ
เน้นสองเจ็ด
กันลูก
ห้าศูนย์ตัวกัน
โอเคโอเค
ตัวเก่งสี่ห้าเจ็ด นะคะ
ชัดชัด เอฟ ซี อ่ะ
สกายค่ะ
จำไว้นะลูกนะ
ครับ
ซื้อเลยลูกนะ
ตัวกันห้าศูนย์นะครับ
สี่ห้าเจ็ด
อั้นเนี่ยเวลานั้นมันอั้นเนี่ยหวยมัน
หาซื้อก่อนลูก
มันไม่ขายเนี่ยเจ้ามือไม่ขาย
อืม
แล้วไม่ส่ง
สี่ห้าเจ็ดนะครับ
เลขอั้นมาให้ด้วย
รัฐบาลไทยค่ะ
ลอตเตอรี่นะครับ
เน้นสี่ห้าเจ็ด
ไม่ใช่ลอตเตอรี่ลูก
แปดสองแปดตัวรองนะครับ
หัวใหญ่ลูกนะ
จ้ะ
อ่าสองตัวก็สองเจ็ดกันห้าศูนย์นะครับ
ให้แค่นี้นะลูก
นะครับแปด สี่ห้าเจ็ดครับเต็ง
รถนะ
เอากันไม่ได้ก็
เจล็อกไว้
ปู่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงลูกนะเจ็ดมันย้อนมา
เอาแคปแคปนะคะ วันที่หนึ่ง
งวดที่แล้วมันออกเก้าเจ็ดเก้าลูก
หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ไหมลูก
กุมภาพันธ์นะคะ
เข้ามาไม่มา
ใช่
ตัวกันห้าศูนย์นะคะ
เอา เอา เอา
สามตัวแปดสองแปด
อืม
สี่ห้าเจ็ดแล้วก็ เน้นนะคะ
ก็อยากจะเปิดหน้าถ้าสอง
สองเจ็ดนะคะ แคปไว้นะคะ
สองตัวนี่เข้าเปิดตำนักไม่รู้เอา ยูทูบ มาไม่รู้ลงไม่รู้
ทบเขาอยู่ไกล
แคปไว้
ล่างจะได้ไม่ปิดลูกนี่ปิดเขาคนเขาจะมากันเยอะหนูนะ
เห็นไหมคะ
ล่างปิดลูกเดียว
อ่า กันห้าศูนย์
ใครเจอก็ถาม ใครเจอก็ถามได้เลขตัวไหน เจี้ยวเลยลูก
สามตัวแปดสองแปดสี่ห้าเจ็ดนะคะ ตัวเก่งแล้วก็สองตัวสองเจ็ดนะคะ เน้นนะคะ
เขายังดังได้เราก็ดังได้เหมือนกันนะล่างเปิดสักทีเอาแต่ปิดปิดปิด
ครับ คอยปู่ให้เน้นๆสามตัวสองตัว
อืมนี่งวดที่สองนะ
สามงวด
งวดแรกนั้นให้ห้าสี่สี่ลูก
ครับ
งวดแรกให้ห้าสี่สี่อันนี้งวดสอง
แล้วก็มา แปดเก้าเจ็ดงวดสอง แล้วมางวดนี้งวดสามปีใหม่เนี่ยลูก แต่ล่างได้ตลอดลูก ทั้งลาวทั้งไทยได้กินตลอด ได้เลี้ยงครอบครัวตลอดลูก ไม่เคยพลาดลูก เขาไม่ให้ล่างซื้อเยอะ ยังมากก็ร้อยสองร้อยแค่นั้นนะลูก
ครับ
อืม อย่าลืมนะลูกนะ ตัวเนี้ยลูก จดไปเลยลูกสองตัวนี่ลูก
ไม่ลืมหรอก
แปด สองแปดนี่ ถ้าเขาไม่จับมาวางก็